สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เปา iHAVECPU นะครับสำหรับวันนี้ครับ ก็ทดสอบ CPU ดีกว่าใช่ไหมคิว เพราะว่ามีหลายเสียงบอกผมเหลือเกินว่าพี่เปาครับผมจะเอาตัวไหนดีระหว่าง
ครับผม
Intel Core Ultra 7 กับ
อุ๊ย
AMD Ryzen 7 9800X 3D
โอ้โฮ
โอ้โห
ตัวท็อปทั้งคู่นะ
บนการ์ดจอที่เป็น RX 9070 XT ที่ถือว่าเป็นการ์ดจอรุ่นใหญ่นะ
ครับผม
เพื่อการเสียเวลาครับ ถ้าคุณชอบความสุด
เฮ้ยแยก
ถ้าคุณชอบความสุด 9X 3D ตอนนี้ราคา 18,000 นะ
CPU อย่างเดียวนะ
ใช่
อา ชุดนี้ เลย
9X 3D ชุดน้ำ3ตอนบอร์ดนี้การ์ดจอนี้
ครับ
แรมเท่านี้ตอเลตไม่ต้องอัพอะไรแล้ว
อา
คุณเป็นเจ้าของเครื่องนี้ได้ ภายในงบ 65,000 แต่ถ้าพี่เปาบอกว่าพี่เปาครับผมเอ๊ะเอ๋ครับ
โอเค
ผมอยากลอง Ultra 7 ถ้าคุณเลือก Intel ครับ 58,000ดังนั้นวันนี้ราคาทั้งเครื่อง
ถูกกว่า
Ultra 7 ถูกกว่า 6,500 บาท เอาในมุมการทำงานก่อน
ครับ มา เบนซ์ มันเท่ากัน
CPU Z เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ 3D V-Cache 8,500 กับ 15,500 Single 782 กับ 846
อืม
ยังไง
ดู
2 เด้ง
ดูแพ้หมดเลย ใช่
แท้หมดเลย
ครับผม
Let's say ว่านี่คือ CSI 23 ผมกดปั๊บ
อืม ปึ้ง
พร้อมกัน
ครับ
Ultra 7
ไปแล้ว
เร็วชิบหาย
อืม เร็วมากนะครับ
โอเคไหม
เดี๋ยวดูคะแนนด้วย
ไม่ว่ากัน
เดี๋ยวดูคะแนนด้วยนะ
อันนี้คือในมุมทำงานก่อนนะ เพราะว่า test เนี่ยต้อง
อา ๆ ๆ
test 2มุม
35,000 ครับ อา
มึงเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
CDBR 23
ครับ
35,000 กับ 22,000
กับ อา V-Ray
V-Ray Benchmark
อา
นี่สำหรับใครที่ render แล้วกันนะโอเค เอาทีละแบบใจเย็นๆ ก็ทดสอบให้ดูไง
ใช่ เดี๋ยวก็ทำให้ดูหมดแหละ
ไม่ใช่ว่าจะทดสอบมาฆ่าอะไรหรอก ผมมาขายทั้งคู่ แต่แค่อยากให้ทุกคนเลือกที่มันตรงจริต
อืม อืม อา เสร็จแล้ว อื้อฮือ
ก็เท่าไหร่อ่ะเอา V-Ray อ่ะ26,000กับ 33,000
ครับผม เดี๋ยวเลือกก่อนนะ
listing device เป็นไรนะครับ การ render
อืม
ถ้าเราดูจากคะแนนที่ผ่านมาไม่ทั้งกระทั่ง V-Ray ไม่ทั้ง Cinebench ไม่ทั้ง CPU Z คุณปฏิเสธ Intel ไม่ได้จริงๆ
ใช่
ผมพูดเลย
คะแนนนะครับ มอนโอเค
อันนี้คือ Blender นะ
Blender Benchmark นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวๆๆโอเค
154 219 101 146 79 111
111 อืม
Forza Horizon 5เนี่ย ขอวัดพลัง CPU ก่อนแล้วกัน
อา
Full HD
ครับผม Very low
Very Low
โอเค
เอา
อืม Benchmark ไหมครับ
โอ้โห เฟรมตัน 500
อา ใช่ เกมนี้เกมเฟรมตัน 500 นะ โอ้โฮ Forza 500 เฟรม
ก็ test ให้มันก็ test ไง ก็คือเดี๋ยว Full HD Very Low อยากเห็นให้มันต่างเนี่ยมันจะต่างขนาดนี้เลย
อื้อฮือ
โอ้โห ไอ้เหี้ยแช่ 500 ค้างเติ้งหนึ่ง
<laughs> เฮ้ย แรงเกิน
นี่แหละ พลังของ 9x3D
โอ้
มันมีได้ก็มีเสีย
ครับ อ่ะ โอเคแรงจัด
นี่ต่างกัน 150 เฟรม
อ่ะ493กับ333ครับ
พี่เปาครับงั้นผม test แบบว่าผมต้องการแบบ real world test
Real World ไหม อ่า
ผมจะกลับไปที่ 4K
ครับผม
Graphic Extreme คือแบบเล่นอย่างนี้แหละ
อ่า เอ๊ะ
เอ๊ะ
<chuckles>
อย่าพูดถึงไอ้นี่นะอย่าพูดถึง frame time นะมันเท่ากันเลยนะ
อื ม
frame time พอๆกันนะไม่หนีนะเห็นปะ
โอ้
แต่
ไม่ฉีก
อ๋อประมาณนั้น
ไม่ฉีกนะครับ
ก็แล้วแต่
เหมือนจะคุมได้แต่ก็ไม่ใช่นะอย่างนั้นนะมันเป็นของมันอย่างนี้นะ
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
นะครับ
146 141 เฟรม
5เฟรม
เมื่อเรา test ที่ Real World คือ 4K Extreme
ครับผม
เอา FiveM เลยไหม
ได้
Full HD ครับ
Full HD All Next to Very High หมดเลย
เอาให้ดู very high หมดเลย โอเคเท่ากัน
ครับผม
จบละจบเลยจบเลย
อือหือ
จบเลย จบนะจบจบจบแล้วอันนี้คือเดิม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 
100เฟรม
จบนะอันนี้
อืม
อ่ะ let's say ว่า Full HD มันจบแล้ว
ครับ
อ่ะแต่อันนี้จะให้ test 2K ให้มันต่างชัดหน่อยให้มันดูว่าให้มันใกล้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้หน่อยเนาะ อ่ะลองดู 2K ครับไม่ใกล้เลย
2K ก็ไม่ใกล้ครับ โอ้โหแล้ว 2K ไม่ใกล้ครับ
อืม ทำไงล่ะทีนี้
อ่า
<chuckles>
เพราะ
FiveM นี่นะ
คือ FiveM มันขอมันคู่ X3D เว้ย
อ่ะสุดท้าย 4K นะครับ
อ่ะ 4K อ่ะ ว่าไม่ได้นะอันนี้ขอมันคู่กัน 4K ถึงเท่ากัน
โอ้โหต้อง 4K เออไม่ว่ากันอ่ะ
4K ถึงเท่ากัน
อืม
โอเคจบ
ครับ
Full HD ต่างเยอะ 2K ต่างน้อย 4K ไม่ต่างเลย
อืม โอเค
สำหรับ FiveM อ่ะ Full HD Very Low
Full HD แป๊บนึงนะครับ Full HD Very Low
อ่ะ
ตึมตึม
โอ้โห AMD น่าเกลียดจริงว่ะไอคิว
จริงอันนี้ไม่ถึงอันนี้200
คือมันแบบว่า คือมัน
เกินไปหรือเปล่าเนี่ย
น่าเกลียดมากคือมันแรงแบบ โอ้โห
อ่ะถูก
อันนี้คือ Full HD Very Low
ครับผม
ต่อไป
อ่ะ
2K
อัพไปอัพไป
Very Low
ครับ
2K Very Low
ยังฉีกอยู่
ยังฉีกอยู่อ่ะ 4K Very Low มึงอย่าบอกนะถ้า 4K Very Low ฉีกนี่จบเลยนะคุณคิว
อ่ะมาโฟโอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย คือมันเทที่การ์ดจอต่างไหมต่างแต่ถือว่า AMD เก่งมากที่ 4K ไม่ยังต่างนะ
ครับใช่
300 กับ 240 โอเคไหม
อืม นะครับ
ต่อไปเป็น Full HD Ultra
Full HD
เอาจริงแล้วผม test ขนาดนี้เอาจริงแล้วแม่งเกมเดียว 6 แบบ
<chuckles> เอ้า
Ultra ยังโดน
ครับ
นี่คือ PUBG e-sport ต้องยกให้
3D
X3D
โอเคอ่ะต่อไป Delta Force ฮะ
Full HD Ultimate เอา Full HD Ultimate พลังดิบเลยแล้วกันต่างไหมต่างไหมไหลคิวกูไม่รู้ว่าต่างหรือเปล่า
พลังดิบ <laughs> ยากยาก
มันยากมันยากอันนี้คือ
คือ ไม่ได้ฉีกชัดอ่ะ
ไม่ได้ฉีกละ
ไม่ชัดเหมือนไอ้พวกนั้นอะนะครับ
อันนี้ไม่ได้ฉีกละ
อืม
อันนี้คืออุ้ย
เออเฮ้ย
อันนี้คือชนได้นะ
ครับผม
อ้าวชิบหายละคิว frame time ว่าไม่ได้เลย frame time นิ่งเหมือนกันเอ้ย frame time รู้สึกว่าพอๆกันนะ
พอๆกันเลยครับ
พอๆกันนะครับต่ำสุดล่ะเมื่อกี้เราปรับสุดไปละ
Low ใช่ไหม
ผมปรับ low ซะ
2อะไรนะ 2K นะครับ
2K low 2K low
อืม
โอ้โห 2K low เชี่ยเท่ากันวะเฮ้ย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 
เท่า เอ้ยมาจากไหน
เฮ้ยมันมาผมมาผมมาผมมาเฮ้ย เฮ้ยผมชนะนิดนึงนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันก็สวย
<laughs>
ไอ้เหี้ยดูแต่เฟรม
เท่ากันเลยเท่ากันแหละ
เท่ากันไหม
อ่ะ
ต่อไปเนี่ยวัดคมของแท้ครับท่านผู้ชมครับใครจะอยู่ใครจะไปครับ
Full HD Low
Full HD Low ครับโอ้โห
เรียบร้อย
เอนี่ชนะ
เรียบร้อย
Full HD Low
ครับ
เรียบร้อยแล้วเยอะโคตร
เป็น100เฟรมครับนะ ไม่ใช่เล่นๆ
เยอะ เยอะแบบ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 เยอะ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 โคตรเยอะ นี่แหละ
อืม
ไง Valo test ได้ไหม
เอ่อ Valo ได้ครับ
Full HD ครับ
อ่ะ Full HD กราฟิก low หมดเลยนะครับ
Low โอเคอันนี้คือ Valo ก็ปรับไปแล้ว ผมว่าแค่นิ่งๆก็น่าจะพอละแจ้ไหวไหมแจ้
อืม อ่าครับ
เลข8
800
เลข7เลข8โอเคขอคิวครับ
400
เลข4คือจบเลย
อ่ะแล้วแต่ความพอใจ
คือจบเลย
<laughs> แล้วความพอใจ
คือจบเลย อันเนี้ยต้องบอกว่าพอเป็น Cyberpunk แล้วเนี่ยแป้งล็อก
อ่ะ
reso ว่ะคือ 2K
ใช่เพราะว่ามันเป็นค่ายแดงนะครับ
FSR 4
อืม
frame gen
ครับ
ปรับสุดเปิดผ่านอันเนี้ย Cyberpunk เนี่ยปรับสุด 2K
อืม
มึงก่อนเลยคิว
120ครับ
110
โอเค
ก็
ก็ไม่รู้ตามนี้นะครับ
real world ก็ real world ครับก็มันก็คือ
ใช่
real world อย่างนี้คือ real world
อืม
ยังไง
โดนโดน Intel ปะเนี่ย ถ้าปรับสุดเนี่ย
เอ้า
ไม่รู้นะครับ
ไม่รู้นะ
ตาม frame rate เลย มันเกมแบบนี้อ่ะ
ถ้าเกม PVE ใช่ป่ะเกมซิงเกิลอย่างเงี้ยไม่มีใครปรับไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม มันเท่ากันแหละนะครับจริงๆแล้วเพราะว่าจะมันคนเยอะเฟรมก็ drop อะไรเงี้ยนะครับ อืม
เกาะกันเลย
ใช่เท่ากันเลย
The Last of Us Part 2 นะครับ Remaster ขอเล่นดิบเลยแล้วกันนะอย่างเงี้ย
โอเค
จะได้หมดไอ้นี่
หรือ very low ก่อนดี
โอเค เอา very high ก่อนเอา very low ก่อนก็ได้
โอเค เอา very low ก่อน
อ่ะ ชนะบนความน่าเกลียดของเอลลี่อะ
<laughs> ใครจะเล่นก็เล่นอ่ะ ถึงมันจะ250เฟรมอ่ะ
โอ้ยเอลลี่ โอ้ยตาแข็งเลยลูก
<laughs>
เต็มถัง ปืนไอ้ห่า
Exclusive <laughs> Exclusive ได้โอเค 4K ครับดูสิดูสิ very high ครับ
Very high ครับอันนี้ทุกคนเห็นชัดเจนนะ
อืม
เอลลี่สวยมาก
อันนี้ตามมีแววละ
ตามีแววตาเป็นประกายเอลลี่สวยมาก ไม่ใช่มารีเดียสวยมาก เอลลี่สวยมาก
เออเออเออ ตามีแววแล้ว
เฟรมเป็นยังไงครับคุณคิว
เท่ากันเลยครับ เท่ากันจริงๆอ่ะไปเดินเดินเดิน
เดินเล่นกันเท่าๆกันนั่นแหละครับไม่ต้องขยับไปไหนก็เท่าๆกันแหละครับไม่ต้องยืนนิ่งหรืออะไรก็เท่าๆกันครับอยู่ในกลุ่มเกาะกลุ่มเดียวกันมันชัดเจนอยู่ละ
อืม อ่ะ อืม ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะปรับ very high กันอ่ะถ้าดู 2K very high แล้วกัน
โอ้โหเท่าว่ะทุกคน frame time นิ่งกัดเลยโอ้โห
เป๊ะเลย
same
ครับ
Chaos Curve Expedition 33 ครับ
ครับผม อืมใน
TSR Medium เหรอ
TSR Medium ครับปรับ Epic
โอเค
โอเค
อ๋อฮะ นั่งให้ต่อนะพี่เบาเบอร์หมดแล้ว
Epic ถูกแล้วครับ ออกเลย
ฉุย เหมือนกัน
<laughs> ไม่เหมือนกันเลยครับ นะ พลังดิบนะครับ อืม
เหมือนกัน วันนี้ปรับสุดเหมือนกัน
ครับผม อ่ะ low low low
อะโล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 อะโลอะโลอะโลโลโล
F อ่ะ เฮ้ยเอ้ย <laughs> เกมนี้ไม่โดน
เอา ตายห่า ไม่มาตามนัด
เกมนี้ไม่โดนครับ เออ เฮ้ย
Full HD Low RD2
อ่ะ
สุดท้ายของวันนี้ Full HD เล่นครับเอ็มเอาค่า
อืม
สูงสุด
low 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 เลย
Low ครับ
นะครับ low หมดเลยนะครับ
Low ครับ Low ครับ Low แม
เลยไปนี่มอง่ไม่เห็นแล้วนะ อืม โอ
วู้
้ ได้เห็น
ชนะแต่ไม่ต้องเล่นน่ะ
อืม
มึงดูเสื้อดิ มึงดูเสื้อดิ
กระเป๋ากับเสื้อชิ้นเดียวกัน
พูดตรงกูเล่น Red Dead มากูไม่เคยเห็นเสื้ออาร์เธอร์เหี้ยขนาดนี้มาก่อน
<laughs> เสื้อหนังเสื้อหนัง
มึงดูเสื้อ
ต่อไป
ต่อไปของ Real World คือปรับสุด
อืม สุดเลย
นี่ครับ ใช่ไหม
แล้วก็ Enter อย่างเงี้ยเหรอ X8 แล้วกัน ก็ Ultra หมดเลย เสื้อมีรอยขาดละ <laughs> โอเค
การ์ดโคตรแรง
อู้
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว X3D ชนะ
เป็นงั้นไป นิดหน่อย 5-6 เฟรม
โอ้แต่ถ้า 4K ห่างอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ห่างนะคิว
ใช่ ต้องไปลุ้นกันที่ Full HD
เนี่ย Red Dead ต้องเล่นอย่างนี้ใครจะไปเล่นอยู่ที่โหลล่ะ
<laughs>
โอ้พระเจ้า โอเคไหม
โอ้สวยสวยภาพสวยจังเลย
อันนี้สวยจัดเลยนะ
<laughs>
มันต้องเป็นอย่างนี้ Red Dead เนี่ย
ครับอู้นี่เกมกี่ปีภาพยังสวยอยู่นะ ผมไม่เคยเล่นในเกมนี้อาจจะ
มานี่ขำอะไร
อะไร <laughs> Ultra 7 Ultra 7
CPU ครับ อันนี้ที่ว่ากันว่าคุ้มสุดหรือเปล่าครับคุณคิว10,000 กว่าบาท20 core 20 thread Turbo
อืม ครับ
5.5 และชนกับ โอ้โห
นี่
Ryzen 7 9800 X3D วันนี้บนการ์ดจอของ AMD 9070 XT แล้วกัน
ครับ ตัวท็อปไข่แดงฮะ
ไม่ต้องแม่งเปิดมาติด frame gen อะไรงั้นน่ะ
อืม
นะครับ VRAM 16 กิก
อืม
ใช่ป่ะ
นี่ครับ ใช่
แล้ววันนี้เมนบอร์ดเสมอกันอ่ะผมใช้ Z890 P Wi-Fi ตัว Pro
ครับ
อันนี้ for Intel
ไข่ฟ้า
ค่ายฟ้า
อันนี้ไข่แดง
เห็นป่ะ
เฮ้ย เสมอกัน 1-1
อันนี้เถียงไม่ได้นะ นี่คือเมนบอร์ดตัวเดียวกันเลยนะครับ
ครับผม
แต่คนละชิป แรมก็ตัวเดียวกัน
ครับ
32 1500 6เหมือนเดิม
แน่นอน
ใช่ไหมเอาแรม32 กิกไปพอ
ครับ นะ
มา5,600เหมือนเดิมนะครับ
มา 5,600ก็ แรง
Power Supply ตัวเดียวกันครับ 850 วัตต์ 80 พัทโกจาก MSI ครับ
นี่
MAG A80GL ครับ และชุดน้ำวันนี้ก็ชุดน้ำเบาๆ
ครับผม
3,290 เดี๋ยววันนี้ทดสอบความร้อนด้วยชุดน้ำตัวเดียวกันเลยนะ
ครับ
MAG Core Liquid A13 3603 ตอน
โอเค
Storage 1 T
นี่
โคตรหวิวโคตรเบานะครับแต่วันนี้เท่ากับว่าเปิดโลกให้ใครหลายๆคนนะ สุดท้ายแล้ว X3D ยังคงแรง ถ้าคุณใช้ถูกเกมถูก Resolution
ใช่
ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันนี้คือชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้จากไลฟ์สดนี้
อืม
พอสมควร แล้วพรุ่งนี้เรามาว่ากันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ